สวัสดีครับ วันนี้ร้านช่างแดง เปิดให้บริการแต่เช้า วันนี้สภาพอากาศ ฟ้าโปร่ง วันนี้ช่างแดงก็พามาชม หน้าร้าน ป.เขียนป้าย โดยการจัดแต่งสวนหย่อม และบริเวณร้านค้า มีการจำหน่ายสติกเกอร์ผ้าสี และของประดับรถยนต์ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้มาใช้บริการได้ ตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะวันนี้ลูกค้า เอางานมาให้ ในการบริการงานเขียนหลายรายหลายเจ้า ก็คงจะมารับ ซึ่งบางเจ้าก็เสร็จไปแล้ว ติดต่อว่าจะมารับวันนี้ ช่างแดงก็เลยพามาให้ชมในส่วนของการจัดบริเวณ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุโอเคเรดิโอ
ร้าน
107.75 เมกะเฮิรตซ์ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงประเภทธุรกิจ
เขียนป้ายในตำนานหรือ ป. เขียนป้าย รอบๆบริเวณร้าน
ใบอนุญาตเลขที่
ก็มีการตกแต่ง เพื่อเพิ่มความสวยงามร่มรื่น ในการ ทำงานสภาพอากาศวันนี้
B0-S10030-0562-57 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่
ดีมาก
5 ตำบลคำศาลา
ลมพัดเย็นสบายในช่วงเช้า
อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม
ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับที่ได้รับชม
ประกอบกิจการโดยบริษัท
วิดีโอนี้แล้ว
168 กอลี่จำกัด
ก็ขอเรียนเชิญที่ร้านป.เขียนป้าย
โทร
เชิงสะพานตาลคอหวาย เปิดบริการตั้งแต่
086 311
7 นาฬิกา และ ไม่มีวันหยุด พรุ่งนี้วันอาทิตย์ช่างแดงก็จะ เปิดให้บริการเช่นเดิมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันนี้ให้ชมบรรยากาศทั่วๆไป พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ ส่อง แดด ให้ความ สว่างไสว ก็ขอเรียนเชิญนะครับวันนี้ช่างแดงก็พามาชมแล้ว ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ